ถ้าโควิดเป็นศูนย์ รัฐบาลจะต่อเคอร์ฟิวไปอีกระยะหนึ่งเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า เราไม่รู้ว่าการแพร่กระจายหรือว่าข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ถ้าเราประมาทเมื่อไหร่โอกาสที่มันจะกลับมาเนี่ยมีโอกาสสูงมาก เพราะทุกวันเนี่ย คิดว่าการ์ดตกกันเยอะและบางคนไม่ใส่แมสบางคนไม่ ระวังตัวในการคุยกันในการที่ว่าพบปะติดต่อกัน เพราะฉะนั้นสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะ เคอร์ฟิวไปต่อ ค่ะ
ที่รัฐบาลบอกว่า หมดโควิดเป็นศูนย์แล้วจะต่อพรกฉุกเฉินใหม่ ไม่เห็นด้วยเพราะว่า มันจะกลายเป็นปิดช่องทางให้พ่อค้าแม่ค้าเลิกไม่ได้ขายของ เพราะทุกวันนี้ก็หากินลำบากแล้ว ถ้าว่า เป็นศูนย์ก็สมก็สมควรที่จะให้ ไม่สมควรที่จะต่อ เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าจะได้ขายของสะดวกขึ้นค่ะ
ลำบากค่ะ เพราะว่าเรานี่อยากจะให้ถ้าว่าตัวเลขยังเป็นศูนย์อยู่ ก็อยากให้ปลดล็อก อยากให้เลิกเคอร์ฟิวเพราะว่าทุกทีเคยวิ่งค้าขายกันวิ่งซื้อของประมาณเที่ยงคืน ประมาณตีสามก็กลับมาขายของได้ตอนนี้ต้องมาตื่นตีสามตีสี่ต้องไปซื้อของกว่าจะได้กลับมาขายก็แจ้ง ไม่ไม่ทันทำมาหากิน แล้วลูกค้าก็น้อยลง ค้าขายลำบาก จากยอดที่เคยได้ก็ปีนี้คือตกมาก ลำบากก็อยากให้แบบมาปลดล็อกคลายล็อกไวๆ เพราะว่าแม่ค้าก็ลำบากทุกคน
คิดว่าจะเกิดผลกระทบต่อชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านพวกนี้ก็จะทำมาหากินไม่ได้ ประชาชนทั่วไปก็จะเดือดร้อน ค้าขายก็จะเกิดการสะดุดและค้าขายไม่เต็มที่ทำให้เกิดปัญหาหนี้สินต่างๆ ตามมา แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาฆ่าตัวตายที่เราเห็นข่าวกันทุกวันนี้ค่ะ ทำให้เกิดปัญหาเป็นวงกว้าง
คือว่าชาวบ้านจะอดตายแล้ว เออ เนี่ยไม่มีกินกันแล้วทุกวันนี้ผูกคอตายกันมั่งฆ่าตัวตายมั่งรู้ไหมรัฐบาลนะเออเงินห้าพันก็ไม่ได้กัน คือว่าเงินห้าพันนี่นะต้องแจกทุกทะเบียน ไม่ใช่จดเฉพาะคนรวย เออรัฐบาลนี่ไม่ซื่อไม่ตรง เออจะบอกเลยว่ารัฐบาลถ้าเปิดเคอร์ฟิวไปใหม่หยุดพักเลยคือว่าตายทั้งประเทศ
ผมก็อยากให้รัฐบาล ปิดพรบฉุกเฉินอะไรต่อไปอีกสักเดือนหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมก็กลัวเกิดว่า อาจจะมีกำลบสองเกิดขึ้นมา อย่างเกาหลีตอนนี้ก็มีเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะว่าพอเราเปิดอะไรขึ้นมาขายของตามตลาดนัดตลาดอะไรขึ้นมาก็จะมีไข้โควิดขึ้นมาอีก แต่ถ้าการกระทบกระเทือนนะครับก็กระทบกระเทือนครับร้านผ้าร้านอะไรอย่างเงี้ยก็น้อยคนน้อยมากที่จะมาซื้อครับ วันวันหนึ่งบางทีนอนไม่ได้ขายของเลย แต่แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะแต่เราอยากให้ไข้หวัดโควิดมันหายไปเนาะ
ถ้าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วมันเป็นศูนย์แล้ว จากจากนี้ถึงสิ้นเดือนก็คงจะ อีกประมาณครึ่งเดือน ถ้าเป็นศูนย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพรกฉุกเฉินผมว่าสมควรที่จะยกเลิก นะครับ เพราะว่าการทำมาหากิน การทำมาค้าขาย มันก็จะสะดวกขึ้น
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดเป็นศูนย์แล้วนะคะ ก็ยังมีการ เคอร์ฟิวต่อก็มีผลดีนะคะ ก็คือว่าคือให้แน่ใจไปเลยว่าจะไม่มี คนติดเชื้ออีก ก็จะได้เปิด เป็นแบบเศรษฐกิจอะไรก็จะได้เริ่มต้นใหม่กันนะคะ แต่ข้อเสียก็มีคือตอนนี้อย่างเราเป็นแม่ค้านะคะ ก็คือรายได้เราจะลดลงเยอะเลย แต่เราก็ยังต้องขายต่อไปอะค่ะ เพราะเราไม่สามารถหยุดได้เลย